เจ้าที่บอก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหิน ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่
ของโรคโควิด-19 และดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารที่มาใช้บริการ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่ว่าในวันนี้นะคะ เรามีสมาชิก มาด้วยค่ะ แหม คนแรกเราจะแนะนำพี่น้อยนะคะ <laughs> แล้วคนนี้ค่ะอุ้ยกินใหญ่เลยค่ะ
กินไม่ค่อยได้ค่ะ
ค่ะอันนี้คือผู้ร่วมทริปเลยค่ะคุณนุ้ยนะคะวันนี้พี่นุ้ยพามา exclusive มากเดี๋ยวเราไปดูว่าไปไหนและ <laughs> มาได้ไงเนี่ย
โดนแกล้งมาค่ะ เลิกคบ3 เดือน ไม่มีอยู่จริง
เลิกคบ3 เดือนไม่มีอยู่จริงเนี่ยนะคะคนก่อวอร์ดเลิกคบ3 เดือนไม่มีอยู่จริงเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันนะคะว่า
เราจะไปไหน
เราจะไปไหนเราจะแกล้งใครไปเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวคอยติดตามนะจ๊ะ เอาละค่ะทุกๆคนค่ะตอนนี้นะคะเอ็ดดี้ก็มาถึงที่หัวหินเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมหัวหินของเอ็ดดี้นั้นมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ และนี่นะคะ คนที่มากับเราด้วยตอนนี้ก็กำลัง นั่งชิลๆอยู่นะคะ กำลังแบบว่าอาจจะสั่งอะไรทานอยู่ค่ะนะฮะ ครับก็กำลังที่จะไปเช็คอินนะคะวันนี้เลือกพักที่โรงแรม Holiday Inn หัวหินนะคะ เดี๋ยวเราไป ต่อแถว เช็คอินกับ reception กันนะคะและร้านนี้นะคะเราเลือกห้องพักที่ Holiday Inn หัวหินนะคะเราจะมาบอกกันที่หลังนะคะว่าทำไมเราถึงได้ห้องพักที่นี่นะคะมันสุดปังมากแต่เราไปดูห้องพักกันก่อนนะคะทุกคนเลยว่าทริปนี้มัน Exclusive สำหรับคนพิเศษคนที่มันพิเศษที่สุดเท่านั้นที่จะได้ห้องพักราคาแพงขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าที่เราได้เนี่ยเราได้ห้อง1803นะคะตามไปเลยค่ะอยู่ไหนเอ่ย 1803 1818 1802 1803 อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้ามานะคะโรงแรมนะคะเขามีมาตรการในส่วนของการดูแลห้องพักในโควิดเรียบร้อยเพราะว่าไม่มีการฉีกขาดแสดงว่าไม่มีคนยังเข้าพักนะคะแล้วก็เราก็เอาคีย์การ์ดลอง tap ดูค่ะ ได้ค่ะเราอยู่ห้องนี้นะคะเปิดพอเราเปิดปุ๊บกระดาษก็จะฉีกออกปั๊บแสดงว่าเราได้อยู่ห้องนี้ตามเข้ามาเลยค่ะทุกคนโอ้พอเราเข้ามาแล้วนะคะ bellboy ก็เอากระเป๋าของเรามาให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเข้ามานะคะเอาคีย์การ์ดเสียบไว้ค่ะ เอาเสียบไว้นะคะเราต้องเอานี้ออกนะแล้วก็เสียบนะคะมาค่ะเข้ามานะคะพอเราเข้ามาแล้วนะคะทุกคนห้องพักที่เราได้นะคะเราก็จะมีในส่วนของ ที่เก็บเสื้อผ้านะคะแล้วก็จะมีร่มให้ด้วยที่นี่นะคะเขาจะมีร่มมีรองเท้ามีชุดนอนรองเท้าเอากลับบ้านได้นะอีฉันเอากลับบ้านบ่อยนะคะเข้ามาแล้วก็จะเจอนี่ค่ะเป็นตู้เย็นก็จะมีกาแฟมีอะไรต่างๆนะคะทุกคนนะคะแล้วก็ตู้เย็นเราดูซิว่าเขามีเครื่องดื่มอะไรไว้ให้บ้างนะคะลองเปิดดู ก็จะมี น้ำดื่มจะอยู่ด้านบนค่ะนะน้ำดื่มจะด้านบนกระเป๋า bellboy ขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะเข้ามาดูในห้องน้ำ ห้องน้ำที่เนี่ย Holiday Inn มันจะเป็นเหมือนกันทุกที่ก็คือเวลาเปิดมามันจะสามารถเปิดได้จะเป็นดีไซน์ของเขานะคะซึ่งที่นี่น่าจะมีกิโลไว้ชั่งน้ำหนักด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเข้าไปทุกที่มันจะมีนะฮะแล้วก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำนะฮะทีนี้เรามาดูกันที่เตียงนอนนะฮะเราได้เป็นเตียงนอนที่เป็นเตียงคู่นะคะทุกคนมันแบบดูแลดีมากสบายแล้วก็ตกแต่งห้องสีสันสดใสนะแล้วเราที่เราได้ห้องพิเศษกับทริปพิเศษและคนพิเศษเนี่ยนะ เขาเลือกห้องให้เราเป็นห้อง Ocean Sea View ก็คือเป็นวิวทะเลค่ะทุกคน เป็นวิวทะเลแบบแพงสุดนะคะห้องนี้นะคะดูวิวสิแล้วเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นทะเลหัวหินนะคะทุกคนนะ มันสุดปังมากเลยนะคะทุกคนขานี่ค่ะทะเลหัวหินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าทริปนี้นะคะที่เราได้มาเที่ยววันนี้เขาจะให้เราไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวติดตามกันไปกับเอกกี้เลยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปเฉลยท้ายคลิปนะคะว่าเราทำยังไงเราถึงได้มาทริปนี้ค่ะทุกคน ทุกคนคะที่ Holiday Inn หัวหินนาวานาวานะคะวานาวานานาวา อุ้ยนะฮะที่นี่ก็นะคะเวลาเรามาเช็คอินโรงแรมเขาก็จะให้ในส่วนของการ์ดเราที่สำหรับการเข้าไปในส่วนของ เขาเรียกว่าการเข้าไปเล่นน้ำนะฮะเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของการ์ดที่เป็นอาหารเช้าให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีนาฬิกาที่ไว้ในส่วนของการเข้าไปเล่นน้ำนะคะทุกคนโอเคไปกันเร็ว ทุกคนคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เรามีผู้ร่วมทริปเนี่ยมีใครกันบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พัชรีนะคะ เป็นไงห้องพักนะคะ
เลิศมากค่ะ
เรายังไม่บอกใช่ไหมว่าเราได้ห้องพักมาจากไหนใช่ไหม
หรือเรื่องอะไร
เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์บอกตอนหลังนะคะ ทุกคน เรามาดูสิ อ้าวคุณนุ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะ มาได้ยังไงคะเนี่ย เดี๋ยวคุณนุ้ยขอบคุณไปขอบคุณเดี๋ยวเราจะขอบคุณกันตอนหลังนะคะ ว่าเราทำอย่างไรจะได้มาใช่ไหมคะ เป็นไงบอกหน่อยห้องพักเป็นไงบ้างคะคุณนุ้ยค่ะ
อุ้ยหรูดีค่ะหรูหราเลิศมาก
หรูหราหมาเห่ามากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใคร
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะ
ค่ะเปิด ประตู
เปิดประตูออกไปก็คือเป็นแบบโอ้ซีวิวแบบว่าของชะไอของหัวหินที่นี่เลยใช่ไหมคะ
คือแบบว่าโอ้โห เดี๋ยวเราต้องได้มาอีกแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วนี่แต่งตัวไปไหนคะเนี่ยเอกนี่ก็แต่งตามด้วย
ไปสวนน้ำค่ะจะไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำนะสวนน้ำเลยนะสวนน้ำนาว่า
นาว่านาว่า
นาวาหัวหินนะคะ
ใช่
เดี๋ยวคุณนุ้ยเราไป
สวยจังค่ะ
เที่ยวเล่นน้ำกันนะคะ ไปดูเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงกันที่สวนน้ำนาวานาวาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะคือตอนนี้นะคะเราได้ทริปพิเศษแล้วก็เราก็ได้ทริปที่สามารถเข้าไปเล่นน้ำที่สวนน้ำได้ด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าทริปนี้มันสุดปังมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าข้างในสวนน้ำมันมีแซ่บๆแบบนั้นนะคะแซ่บๆแบบนั้นให้เราดูเนี่ยขนาดไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สวนน้ำนาวานาวาแล้วนะคะ พัชรี <laughs> เป็นไงบ้างคะ <laughs> ได้ตั๋วมาด้วยนะคะ คุณรัตนาก็ยังทำงานนะครับพี่น้อยก็แบบมาแล้วค่ะในชุดเปรี้ยวซ่ามาแล้วอ้าวตกแล้วค่ะตกตกตกนะคะไปค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไป เล่นน้ำกันนะคะชับชับชับนะคะ ทุกคน คือที่นี่นะคะมันเป็น include มากับโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เรามาเล่นน้ำที่นี่นะคะ ทุกคน ก็อยากจะบอกทุกคนว่า อยู่ในสวนน้ำนะคะ ก็ต้องนะคะสวมหน้ากากอนามัยนะคะ น้ำตรวจสอบคุณภาพทุก2 ชั่วโมงทำความสะอาดทุกจุดสัมผัสค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ อะไรนะ
พี่น้อย
ดูไปดูนะคะ และนี่นะคะเราถึงกันที่สวนน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมันอลังการมากเลยนะคะบอกเลยนะคะทุกคนขานะคะ แล้วก็ใครนะคะอยากมีทริปพิเศษอย่างนี้นะคะ อย่าลืมดูท้ายคลิปนะคะ เราจะบอกทุกคนได้ว่าทริปพิเศษแบบนี้มันจะได้มายังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกคุณที่หลังนะจ๊ะ ทุกคนครับเมื่อกี้เราไปเล่นน้ำสไลเดอร์มานะคะเป็นไงบ้างคะพี่น้อย
สนุกมากๆค่ะ
สนุกมากใช่ไหมคะสนุกมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วทำไมเมื่อกี้หนีคะตอนที่จะไปแคปซูลเนี้ยค่ะสีเขียวหนีทำไมคะ อะไรนะอะไรอะไรนะอะไรหายาก
กลัวความสูง
เพราะว่าอะไร
ไม่มีเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปบอกนะคะว่าทำอะไรถึงจะมีอะไรเปลี่ยนตอนหลังนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคพัชรีคุณพัชรีเป็นไงคะ
มันมากค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย
สีเขียวนี่นะคะ
สีเขียวตรงนี้นะคะเป็นไง
ซอฟต์มากแบบ
soft มาก
เบ
เบเบค่ะ
สุดจัดคือสีเหลืองค่ะเอกี้อยู่นี่ค่ะ
สีเหลืองใช่ค่ะ ไม่ฉันแค่ acting เฉยๆฉันไม่ได้กลัวนะคะโอเคนะคะ โอเคนะคะทุกคนแต่นะคะคนที่มาเฝ้านะคะ สวัสดีค่ะมาทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อมานั่งเฝ้ากระเป๋า
คือว่าเขาจ้างมาเฝ้ากระเป๋าใช่ไหมคะเมื่อกี้มีคนบอกว่าไม่กล้าเล่นเพราะกลัวไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ไหนเขามีอะไรเปลี่ยนเดี๋ยวเราก็ไปบอกท้ายคลิปนะคะทุกคนโอเคให้คนนั่งเฝ้ากระเป๋าไปก่อนนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็เนี่ยค่ะคือความสนุกสนานและความสวยงามนะคะของทริปนี้นะคะที่ นาวา วานา นาวานะคะที่ Holiday Inn นะคะหัวหินนะคะก็มีเครื่องเล่นแบบนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่ามันฟินแล้วก็สนุกมากเมื่อกี้เอกกี้ขึ้นไปเล่นบนนู้นเรียบร้อยเล่นนู้นเรียบร้อยแล้วก็เล่นในตรงนู้นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกคนใครนะคะอยากมีทริป exclusive แล้วก็ได้มาเที่ยวแบบนี้นะคะก็เราไปติดตามท้ายคลิปกันนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะก็มีในส่วนของคลื่นเรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเขาเล่นน้ำกันนะคะเดี๋ยวเอกกี้จะตามเขาไปกับการเล่นน้ำที่นาวา นาวาจ้า และทุกคนครับวันนี้นะคะเราก็พักกันที่เนี่ยค่ะโรงแรม Holiday Inn นะคะที่เรารีวิวห้องพักไปให้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงเราก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปบนสระว่ายน้ำด้านบนเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเอกกี้ก็ขึ้นมาอยู่บน เขาเรียกว่า สระว่ายน้ำของโรงแรมที่ Holiday Inn นะคะที่หัวหินนะคะ ตายแล้วคุณพัชรี คุณพัชรีตายแล้ว เป็นไงบ้างคะอันนี้คือบรรยากาศที่เราจะมากันนะคะเล่นน้ำกันนะคะทุกคนคืออากาศเย็นนิดนึงขออนุญาตไปเล่นน้ำก่อนนะ ไปค่ะไปค่ะ เย็นมากเล่นมือสั่นหมดเลยตอนเนี้ย <laughs> นี่เราอยู่กันชั้นที่ 26 นะคะ ซึ่งเป็นชั้นที่ 26 ของโรงแรม Holiday Inn ค่ะนะฮะ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
เย็นสดชื่นค่ะสดชื่น
<laughs> สดชื่นใช่ไหมคะ สดชื่นมากเลยค่ะ ไปค่ะเนี่ยค่ะ ลงไปเลยนะคะ โอ้พัชรี เธอแลดูฟินมากเลยอะดูฟินกว่าฉันอีก แหมบรรยากาศดีอ่ะเออ ทุกคนคะทุกคนเวลากินพิซซ่าก็ต้องโรยให้ยังไงให้แพงคะโรยค่ะ เออ ดูแพงเออ <laughs> นี่สรุปว่าเสกข้าวสารหรือยังไงคะเนี่ย <laughs> เออนะคะ เรามาโรยกินพิซซ่ากันนะคะ กลางสระว่ายน้ำบน Holiday Inn นะฮะ บน Holiday Inn ชั้น 26 ค่ะ เป็นไงคะเอาเข้าปากเร็วแงบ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  สวัสดีค่ะ เป็นอะไรกันคะเนี่ย
จะตายแล้วค่ะ
พี่นุ้ยเป็นอะไรคะ
เหลืองหมดแล้วค่ะ
เหลืองจะตายแล้วนะคะ คือตัวเหลืองมือเหลืองหมดเลยนะคะ ทุกคน มันหนาวค่ะ ตอนนี้มันหนาวเพราะเราอยู่กันที่ชั้น 26 นะคะ ตอนนี้เราสั่งในส่วนของพิซซ่านะฮะ พิซซ่านะคะ มาทานแล้วก็น้ำแตงโมปั่นนะคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> ฟินมากใช่ไหมคะทริปนี้ที่มาฟินไหมคะ คุณจอยฟินไหมคะ พี่น้อยฟินไหมคะ
เยี่ยมค่ะ
แต่เดี๋ยวเราไปบอกกันนะคะว่ามันแซบแบบเนี้ยเราได้อะไรมาเราถึงได้มาแซบแบบนี้กันนะจ๊ะ สวัสดียามเช้าจ้าทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปลุกเพื่อนๆกันนะคะ สวัสดีค่ะพัชรี ตื่นค่ะ ทุกคนคะทะเลหัวหินค่ะ ว้าว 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 และนี่ก็คือวันที่สองอีกวันที่หัวหินนะครับอ๋อปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย แบบน้ำกินข้าวเช้ากันจ้ะ ไปเร็ว ไม่ยอมแพ้ค่ะไม่ยอมแพ้ค่ะ เออ เอาแล้วค่ะ เอาแล้ว ลงแก้มแล้ว พระชาแค่ทาปากอย่างเดียวเลยเนี่ย
แค่ทาปากหน้าก็ไม่ได้โบกเลย
ไม่ได้โบก กันเลยอะ และเช้านี้นะคะ เราก็มาทานอาหารเช้ากันนะคะ ซึ่งครัวที่นี่มันใหญ่มาก ใหญ่โตอลังการนะคะ พี่น้อยเลือกอะไรคะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวแต่เช้าเลยเหรอคะ ซุปค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเดินแต่เช้าเลยนะคะ พี่นุ้ยเลือกอะไรคะเนี่ย เลือกก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ เนี่ยค่ะ เขียนได้ ได้ค่ะ เขียนแล้วส่งให้พนักงานใช่ไหมคะ โอ้เลิศนะคะ มันเลิศมากค่ะ
น่ากินมาก
ค่ะ และที่นี่นะคะมีอาหารบุฟเฟ่ต์แบบว่าเยอะมากนะคะ แต่ว่าค่อยๆกินไปทีละอย่างสองอย่าง เดี๋ยวจะชิมนะคะ พัชรีก็จัดเต็มค่ะ
ขี้เกียจเดิน
เดินพี่น้อยก็ก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ส่วนคุณนุ้ยนะคะผอ.เรานะคะ เลือกทานข้าวหมูแดงจากฮ่องกงนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยอะค่ะรสชาตินุ่มมากหมูนุ่ม
ใช่ค่ะ ใครอยากทานอาหารสุดพิเศษแบบนี้อย่าลืมนะคะ ดูท้ายคลิปค่ะ ทุกคนค่ะที่ Holiday Inn นะคะ ที่หัวหิน ขนมปังชุบไข่มันอร่อยมากเลยค่ะ คือตอนแรกว่าเราจะขึ้นห้องแล้ว แต่พอเราชิมไปหนึ่งชิ้นพระเจ้าช่วย เรายังขึ้นห้องไม่ได้ นี่ค่ะเชฟกำลังทำอยู่นะคะ สวัสดีนะคะ เชฟทำอร่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราเอาขอไปชิมอีก2ชิ้นนะคะ วันนี้ขอให้อ้วนไม่เป็นไร เดี๋ยวไปว่ายน้ำต่อ นะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเราราดน้ำผึ้ง แล้ว นิดนึงนะคะ อย่างนี้ ราดน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ใส่ลูกเกดขอลูกเกดนิดนึงนะคะ นี่ลูกเกดไปนะคะ แล้วก็ ใส่ถั่วค่ะไปนิดนึงค่ะ เนี่ยเพื่อความสวยงามมันบอกว่า มันอร่อยมากค่ะทุกคน พัชรีพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน คุณนุ้ยอร่อยไหมคะ เมื่อกี้ให้ชิม
อร่อยมากค่ะ
<laughs> พี่น้อยอร่อยไหมคะ ชิมไปแล้ว
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ พัชรีคะ
เมื่อ
<laughs> อะไรนะอีกทีดิ <laughs> ขอคุณนุ้ยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ นี่นะคะ มันเลิศมากค่ะ กินก่อนนะคะ
อร่อยค่ะ
<laughs> แหม อร่อยแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะ เอาละค่ะ แล้วนี่นะคะคือทริปสุดพิเศษของเรานะคะสำหรับ 2 วัน 1 คืนค่ะ โดยนะคะที่เราได้รับทริปพิเศษอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ TMbroker นะคะ ประกันภัยของธนชาตินะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ต้องขอบคุณ TMbroker มากเลยนะคะ ที่ให้เอกกี้นะคะ และให้คุณนุ้ยนะคะผอ.นุ้ยต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะผอ.ค่ะ ที่พาพวกเรานะคะมาเที่ยวที่หัวหินนะคะ มาพักที่ Holiday Inn มาเล่นน้ำที่สวนนาวานาวานะคะแล้วก็มีอาหารสุดพิเศษทั้งดินเนอร์ทั้งอาหารเช้า อาหารเที่ยงบอกทริปเนี้ยมาฟรี เน้นนะคะอีกครั้งหนึ่งคือฟรีค่ะสำหรับใครที่ส่งงานกับ TMbroker นะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษสำหรับในการท่องเที่ยวฟรีค่ะ แล้วทริปหน้านะคะ TM เขายังมีโปรแกรมให้เราไปเที่ยวอีกมากมายเลยค่ะสำหรับนะคะก็อาจจะต้องทริปหน้าเนี่ยได้แว่วๆมาอาจจะลงทางใต้นะคะ ใครที่อยากเที่ยวได้สุดพิเศษแบบเอกกี้แล้วคุณนุ้ยอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถส่งงานกับเราได้เลยค่ะ รับรองคุณจะได้เที่ยวฟรีๆแบบนี้ นอนหรูอยู่แพงกับ TMbroker นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณ TM ค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ TMbroker ที่มอบทริปสุดพิเศษให้กับพวกเรานะคะ และต้องขอบคุณนะคะผอ.นุ้ยรัตนาชัยวรรณาด้วยนะคะ ที่พาพวกเรามาเที่ยวสุดพิเศษแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวทริปหน้า TM จะพาเราไปไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะสำหรับทริปนี้ขอบคุณทั้ง TMbroker และขอบคุณทั้งคุณนุ้ยด้วยค่ะ